PR พาเที่ยว พามาสวนนงนุชพัทยา ชมสวนสวยระดับโลกพักผ่อนสนุกทั้งครอบครัว
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด ไลน์ ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เมื่อพูดถึงสวนนงนุชหลายคนก็คงคุ้นเคยกับชื่อเป็นอย่างดี เพราะที่นี่ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ยอดฮิตที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในโซนพัทยาจังหวัดชลบุรี เจ้าของสวนผู้บุกเบิกก็คือคุณพิสิฐและคุณนงนุชตันสัจจา ได้ซื้อที่ดินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ระหว่างพัทยาและสัตหีบโดยเริ่มจากทำสวนผลไม้และอื่นๆอีกมากมาย ต่อมาเมื่อคุณนงนุชได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนๆ และประทับใจในความสวยงามของสวนต่างๆ ประกอบกับเป็นคนชอบดอกไม้เป็นทุนอยู่แล้ว จึงได้เกิดความคิดจัดสวนให้คนมาเที่ยวชม จึงตัดสินใจเปลี่ยนสวนผลไม้เป็นสวนสำหรับท่องเที่ยวและพักผ่อน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นที่พัก สระว่ายน้ำ ห้องอาหารและจัดเลี้ยงสัมมนาสำหรับบริการนักท่องเที่ยวแบบครบวงจรกระทั่ง สาม ปีต่อมาคุณนงนุชได้มอบให้ทายาทคนที่สองคือคุณกำพลตันสัจจา เข้ามาพัฒนาบริหารจัดการจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับแนวหน้า เก็บรวบรวมพันไม้ในเขตร้อนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด เป็นศูนย์กลางของสวนพฤกษศาสตร์ระดับโลก ภายใต้แนวคิดรักต้นไม้ลดโลกร้อน ปัจจุบันสวนนงนุชพัทยาถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในระดับแนวหน้า ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก มีผู้เข้าเยี่ยมชมไม่น้อยกว่าวันละ ห้าพัน คน และสวนนงนุชพัทยายังได้รับการยกย่องให้ติดหนึ่งในสิบของสวนที่สวยที่สุดในโลก โดยได้รับการการันตีจากเว็บไซต์ทั่วโลกพร้อมรางวัลเกียรติยศมากมาย ปัจจุบันนี้สวนนงนุชพัทยาได้ฟื้นฟูและขยายแหล่งท่องเที่ยว อีกทั้งยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ภายในสวนยังมีทางเดินสกายวอล์กเชื่อมต่อไปยังทุกๆจุด นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมได้ทั้งวันตามจุดต่างๆ มีคาเฟ่ ร้านอาหารและห้องน้ำไว้คอยบริการครบครัน สำหรับเด็กและผู้สูงอายุก็มีรถราง วิ่งรับส่งตามจุดต่างๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วด้านหน้า เรียกได้ว่าสวนนงนุชคือสถานที่พักผ่อนที่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนในครอบครัวอย่างแท้จริง และถ้าชอบช่องของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ ที Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์